สบายดีนะพี่น้องทุกคนวันนี้สิมาบอกวิธีรักษาไก่ถึกลูกปืนทึกเขายิงเนาะหรือว่าไก่ที่เจ็บจากการทึกทำหายหรือว่าเป็นแผลบอเป็นบาดบอขอยมีวิธีรักษาเนาะแบบสูตรของข่อยเองอันนี้ขอยกรักษาไก่ของขอยเขายิงขอยไปต่อแล้วเขายิงผ่านกระจ๊กเล็กน้อยยิง รักษามากก็ได้ประมาณห้ามือนี้แล้วอาการของมันก็ดีขึ้นแล้วอาการถ้าทึกเขายิ่งเนอเลือนบาดเจ็บนี่ทำบินเขาต้องหาน้ำมาก่อนเขาต้องมีน้ำเนาะเพื่อล้างเลือดออกจากปากจากดังของมันบ้ให้มันบวให้มันไปตานบนรอลมมั่นหายใจคันท่าเลือดไปกามแถวโคตรแถวย้นแถวยางมั่นกะมันที่หายใจยากจากนั้นมันก็ตายเนาะ เาต้องมีน้ำล้างออกนะล้างออกันเบดเพื่อมันเพื่อให้มันสามารถหายใจได้นะไปะสีาพาไปบึง่งบนลูกปืนถึกนเนาะนี่เนาะจุดที่หนึ่งนี่เขาปีกนี่สอดเลยนี่ เขาตัวนี้นี่นี่แล้วก็มาซอดตัวนี้นี่ป้อนขาขาวนี่เห็นบหมนี่นี่เห็นบ้าจุดที่สองนี่เขาเอิ้มันเนาะเข้มข้อนี่นี่ยิ่ลุมนี่ เห็นบ่าทางรุมนี่นี่บอนอันนี้มันบอลนมันเปียกๆหน่ตอนนี้มันได้เจานะเนี่นคือสิบุห็นขักประเดีเ๋ยนะเขาสองลูกเนอะอยู่นี่อยู่ขามันกัดเขาเนะเออ เอออันนี้คืออยู่ขามันตัวนี้อันนี้เพลไม่แห้งนะนี่นี่อยู่ขามันนี่ตัวคนเปียงๆนี่ๆแต่กับปีกข้างนี้อีกเนาะปีกข้างนี้กระทึก อยู่ในโกกปีกมันนะมันถือกกกปีกมันแล้วก็อยู่ในตางมันนี้เห็นบ่ดำๆนี่มันเป็นมันตกมันมันเป็นเจกดแะไรนี่ไก่ห่างกับฟื้นตัวนะวิธีธร,รักษาไก่ถือเขายิ่งหรือว่ามันไก่แบบมันเจ็บจาก การตีกันแบบมันซ้ำในนะแบบมันเป็นบาดเป็นเผลวิธีรักษากะสมุนไพรเนาะวานจจดวานจจดใบวันจจดใบใบสารหรือว่าวันจจดยังก็ได้เสือวานจดวานจดที่เอาใช้มันเป็นใบสีอิ๊ดเนาะเบิ้งสียเอามาให้เบื้ง นี่คือวานจอดนอะทางทางพื้นมันมันสิเป็นใบอิดสีอิด,อดแตงมันสิเป็นสีเขียวอ,อ่องหลายแสกจังหน่อยวานจอดประมาณสามใบละกาใบาสีไข่ัวสีไข่เรือตะไคร้ประเทศไทยของตะไคร้เนาะเอาใบามันครับกับอันนี้มานี่นี่นีมาตามใ่กันให้มันได้น้ำมันแช่น้ำจังหน่อย แล้วก็ยาแก้ปวดเพื่อบรรเทาอาการปวดอาการเจ็บของไก่แล้วก็ยาแก้อักเสบสำนีเนาะวานจอดนี้มันช่วยในการโจอย์แผย่อยู่ทั้งในหรือว่าทั้งนอกมันชีสช่วยจอดให้มันให้มันดีไว้แล้วก็หัวสีไข่ฮะมันช่วยอาการอาการแก้มันสามมันเจ็บทั้งในเนาะ มันที่ช่วยให้ดีขึ้นส่วนบาดแผลทั้งนอกนี่โบต้องไปตองเอียงมันปะมันเลยมีแต่เอาสมุนไพรแล้วก็เอาอยาอันนี้ให้กินแล้วก็เบ้องแยงมันดีๆบบให้แมงบบให้แม่งวันเรือมแมลงวันไปตอมเนาะบ่ให้มันไขใ่ใอยามันเป็นนอนอยามันเป็นบาดเปื่อยมีนจะเบ่งมันให้ดีซ้ำนี้แล้วก็ตอนนั้นไม่กินข้าวบ่ได้นอนต้อง ต้มข้าวต้มข้าวให้มันให้มันเปื่อยให้มันย่อยง่ายเพื่อให้ไก่กินมันชีกระเพาะมันชีย่อยง่ายเพราะว่าไก่ให้มันบ่มีแห้งอยู่แล้วเอาน้ํเข้าวให้มันกินก็ะไรเนาะเพื่อให้มันมีสารอาหารในท้องมันมันเพื่อให้มันมีแห้งขึ้นมาจากนั้นหลังจากนั้นประมาณสองสามมื้อมันกับมีแห้งสามารถตอดกินข้าวเองได้ใกล้เข้ากันเนาะมีแห่งขันเป็นปกติแล้วตอนนี้ มันกับสีบุคอยมีแห้งาเลยมันเจ็บปีกกันปีกมันเตืยเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสีบุพกาดคลิปใหม่ๆในเด้อคอยก็เอามาแบ่งปันเนาะความรู้ที่ค่อยมีคอยรักษาไกลย,ย,ยเพื่อพี่น้องอยาก เอาไปนําใส้คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้เนาะ